วัสดีค่ะมีมัทฉะลาเต้ไหมคะ
สวัสดี มีค่ะ
มัทฉะลาเต้ไม่หวานหนึ่งแก้ว ที่นี่มีกาแฟอะไรแนะนำไหม
กาแฟแนะนำเป็นลาเต้ใบเตยค่ะ
ได้ค่ะ แล้วหวานอันนั้นหวานไหมคะ
เป็นไซรัปค่ะหวานหวานน้อยได้
เอาหวานน้อยค่ะหวานน้อยค่ะโอเคทั้งหมดสองแก้วค่ะ
ได้ค่ะ นั่งก่อนค่ะจะได้
ได้ค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
155 บาทครับ
155สแกนค่ะ ทุกคนตอนนี้กอแก้วอยู่ที่ ร้านอาเซียนที่ตรังค่ะ มาเที่ยวตรังค่ะ นี่ของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มัทฉะลาเต้ไม่หวานอันนี้พันดาลิฟลาเต้หวานน้อย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยกไปได้เลยนะคะ
โอเค ร้านน่ารักมากสไตล์เก่าแก่มาก อืม เข้มข้นหวานพอดีค่ะ ทุกคนตรังมีอะไรน่ากินน่าเที่ยวก็มาคอมเมนต์ให้กอแก้วได้นะคะ